สู้กันมันหยดจีน เบียดชนะ ญี่ปุ่น 5 เซตผงาดแชมป์วอลเลย์บอลหญิง U20 เอเชียสมัย 13 จีนดวลกับญี่ปุ่นอย่างสนุกสุดมันก่อนเฉือนชนะหวุดหวิดศึกวอลเลย์บอลหญิง U20 ชิงแชมป์เอเชียรอบชิงชนะเลิศ วันที่ 9 กรกฎาคม 2567 การแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงรุ่นอายุต่ำกว่า 20 ปีชิงชนะเลิศแห่งเอเชียณเมืองเจียงเหมินสาธารณรัฐประชาชนจีนรอบชิงชนะเลิศทีมชาติจีน U20 แชมป์สูงสุด 12 สมัยพบกับแชมป์เก่าญี่ปุ่น U20 อดีตแชมป์ 7 สมัย ทั้งสองทีมถือเป็นคู่ชิงชนะเลิศที่สมศักดิ์ศรีหลังจากชนะรวดมา 5 นัดเหมือนกันทั้งในรอบแรก 2 นัด รอบ 2 2 นัด และรอบรองชนะเลิศ ซึ่งจีน U20 ชนะเกาหลีใต้ U20 มา 3-1 เซตส่วนแชมป์เก่าญี่ปุ่น U20 ก็ชนะวอลเลย์บอลหญิงไทย U20 ไป 3 เซตรวด ส่วนเกมนี้จีนดวลกับญี่ปุ่นกันได้อย่างสนุกสูสี โดยญี่ปุ่นขึ้นนำก่อนในเซตที่ 1 แต่จีนมาเค้นฟอร์มเก่งก่อนแซงกลับมาชนะไป 3-2 เซต 23-25 25-21 25-17 14-25 และ 15-10 คว้าแชมป์สมัยที่ 13 ไปครอง ทั้งนี้วอลเลย์บอลหญิงไทย U20 เป็นหนึ่งใน 4 ทีมที่ได้โควต้าไปลุยศึกวอลเลย์บอลหญิงรุ่นอายุไม่เกิน 21 ปีชิงแชมป์โลก 2025 จากรายการนี้เช่นเดียวกับญี่ปุ่น เกาหลีใต้ และเวียดนามที่คว้าอันดับ 5 หลังจากจีนได้สิทธิ์ในฐานะแชมป์เก่า